สวัสดีวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนะคะ วันนี้ร้านสมคิดการค้า เรามาอัปเดตรถไถนามือสองนะคะ ตัวนี้นะคะ ที เอฟ หนึ่งสองห้า ดี ไอ นะคะ กองทองนะคะ สวยๆเลยนะคะ ตัวนี้ไปพร้อมกับโครงสิงสยามสวยๆเดิมๆเลยนะคะ อยู่ที่ สี่หมื่นหกพัน นะคะ ตัวนี้นะคะ สภาพเดิมสวยมากเลยนะคะ สี่หมื่นหกพัน นะคะ ตัวที่หนึ่งนะคะ ตัวที่สองนะคะ เป็นเครื่อง สิบเอ็ด แรงโครงบิ๊กจิ๋วนะคะ เครื่อง สิบเอ็ด แรงโครงบิ๊กจิ๋วตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นหกพัน บาทนะคะ เซตนี้อยู่ที่ สองหมื่นหกพัน บาท จะเป็นเครื่อง สิบเอ็ด แรงนะคะ แล้วก็โครงบิ๊กจิ๋วพร้อมใช้งานเลยนะคะ ตัวนี้เป็นโครงลิงลมทำสีนะคะ โครงทำสีแล้วก็เครื่อง อี ที เก้าห้า นะคะ ตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ อาร์ ที ร้อย แล้วก็โครงช้างเหล็กหกเพลานะคะ อยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ตัวต่อมานะคะ เป็น อาร์ ที เก้าสิบ แล้วก็บิ๊กจิ๋วหางปีกทำสีนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน บาทค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ ก็ อี ที เก้าห้า โครงบิ๊กจิ๋วนะคะ ราคาอยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน บาทนะคะ ตัวนี้เป็นโครงทะเลทองทำสีนะคะ สองหมื่นห้าพัน นะคะ ถ้าชอบล้อเหล็กก็ใส่ล้อเหล็กนะคะ นี่โครงลุงเพชรตัวนี้ก็รอเครื่องมาใส่ไว้นะคะ ตัวนี้ก็อัปเดตนะคะ สินค้ารถไถมือสองของเราก็ทำขึ้นมาได้เรื่อยๆนะคะ ลูกค้าสนใจรถไถคัดสภาพมือสองนะคะ ร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์ ซื้อแยกได้นะคะ แยกโครงแยกเครื่องได้เลยนะคะ เบอร์โทรติดต่อค่ะ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง หก เจ็ด เจ็ด เบอร์เดิมนะคะ อันนี้ก็ตัวนี้รอใส่โครงนะคะ รอใส่โครง ก็จะมี อี ที เก้าห้า หมื่นสี่นะคะ ส่วน อี ที เก้าห้า ตัวนี้ก็อยู่ที่ หมื่นสี่พัน นะคะ อันนี้ก็ หมื่นแปดพัน นะคะ อาร์ ที เก้าสิบ วันนี้ฝนตกนะคะ มาอัปเดตช่วงเย็นๆหน่อย ก็มีรถไถคัดสภาพนะคะ ร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์ ทักมาพูดคุยในเพจ Facebook ได้นะคะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ คัดสภาพให้ทุกคันอยู่แล้วนะคะ ร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ